พรรคเพื่อไทยเองขอปฏิเสธนะครับเรา ตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งมาเนี่ยเราไม่เคยมีดีลลับกับใครเลย นะครับ มีดีลที่เปิดเผยที่พี่น้องประชาชนเห็นเท่านั้นเองนะครับที่ได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ไว้ก็คือดีลกับแปดพรรคเพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นประเด็นที่มีการเสนอข่าวนะครับ ก็ชัดเจนว่าเป็นดีลลับนะครับ ถ้าอยากจะทราบพวกเราก็ต้องไปถามคนที่นำเสนอ ว่าเป็นดีลลับแล้วทำไมเขาจึงรู้ได้นะครับพวกเราเองเนี่ยต้องต้องขออนุญาตด้วยความเคารพจริงๆนะจนใจที่จะตอบเพราะเราไม่รู้จริงๆนะครับในนามของพรรคเพื่อไทย ในกรณีที่สามนะครับ ก็เป็นผลสืบเนื่องจากดีลลับนี้ ก็โยงไปถึง กรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ได้ไปดูฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ ไปดูแมตช์สุดท้ายของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งท่านมีความผูกพันมากกับเจ้าของทีมนะครับ ท่านก็ประกาศมาเป็นเดือนเลยว่าจะต้องไป ตอนได้แชมป์ท่านก็ไปด้วยนะครับในนัดสุดท้ายท่านก็ไปให้กำลังใจ รายละเอียด ก็มี การนำเสนอข้อมูลเสมือนว่านำเอาไปโยงกับข้อที่สองเมื่อสักครู่ก็คือมีดีลลับกัน เหมือนว่าไปตอกย้ำว่ามีดีลลับจริงเพราะว่าในเนื้อข่าวบอกว่าไปเจอคุณอนุทินด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยคำตอบที่ดีที่สุดครับ อยู่ที่ Twitter ของคุณเศรษฐาทวีสินเองที่เขียนออกมาชัดเจน และเป็นเจตจำนงนะครับ คำตอบนั้นนะผมผมอยากจะกราบเรียน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนครับลักษณะของคุณเศรษฐาทวีสินเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เท่าที่เจอกันมานะครับท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่ค่อยมีอะไรที่จะลึกลับซับซ้อนนะครับ และการที่ท่านไปอังกฤษท่านก็ประกาศมาเป็นเดือนๆนะครับที่จะไป และก็การดูฟุตบอลเนี่ยก็เป็นสิทธิเสรีภาพของทุกคนที่ชอบฟุตบอล นะครับที่จะไปดูกันเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตปฏิเสธนะครับ ในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้มี การดีลลับในมุมของคุณเศรษฐาทวีสินและคุณอนุทินชาญวีรกุล นะครับ รายละเอียดท่านทวิต